สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาหัดเขียน code Arduino นะครับ ในมือผมนี้นะครับก็คือบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับหรือว่าเจ้าบอร์ด Arduino Uno นะครับเป็นบอร์ดถือว่าเป็น basic นะครับเหมาะสำหรับ ผู้ที่ผู้ที่หัดใหม่อย่างผมนะครับผม ผมก่อนที่ผมจะทำการเขียนโปรแกรมแล้วก็มาทำอะไรให้ดูเนี่ยผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ ในส่วนของบอร์ด Arduino นะครับเอาเท่าที่ผมรู้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น ช่องเสียบสาย ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับนี่นะครับ นี่นะอันนี้ผมเอาสายสั้นให้ดูนะครับผม สายที่เขาซื้อมาแล้วเขาเขาให้มาด้วยนะครับสายดาวน์โหลดนะครับ สายอัปโหลดข้อมูลนะครับนี่ พอร์ตนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากที่เราเขียนโค้ดแล้วเราก็ อัปโหลดลงไปในบอร์ดนะครับดาวน์โหลดลงไปในบอร์ดนี้นะครับ ให้มันทำงานตามที่เราเขียนโค้ดนั่นเองนะครับอันนี้คือผมอธิบายแบบคนหัดเขียนนะครับผมก็ แบบว่าไม่เก่งเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้คือคือรู้แล้วนะครับว่าเป็นสลับเสียบสาย ยู เอส บี ช่องดาวน์โหลดนะครับ ช่องอัปโหลดข้อมูลนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คสำหรับเสียบไฟเลี้ยงนะครับภายนอกเข้ามานะครับหลังจากที่อัปโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วก็จะไปใช้งานจริงแล้วก็ต้องเอาไฟเลี้ยงเข้าช่องนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่หกโวลต์ถึงสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็มันเพราะว่าภายในมันจะมี ไอ ซี regulator นะครับแปลงไฟจาก หก หรือ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับเป็นไฟห้าโวลต์นะครับสรุปง่ายๆบอร์ดนี้ใช้ไฟเลี้ยงห้าโวลต์นั่นเองนะครับผมนะครับก็จะเห็นว่าเขาเขียนนะครับเห็นไหม ช่องนี้เป็น ช่องนี้ก็เป็นช่อง power นะครับเห็นไหม เขียนว่า power นะครับตัวนี้ก็จะเป็น analog นะครับ ช่องสำหรับ analog in นะครับสัญญาณ analog นะครับฝั่งนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับเขียนว่าไง ดิจิตอล พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับดิจิตอลหรือว่าบางบางบางขาก็จะเป็นขา pulse width mod นั่นเองครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ pulse width mod นะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ ทำความรู้จักเบื้องต้นนะครับมาโอเคคราวนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ผมจะมาเขียนโค้ดวันนี้นะครับผม <coughs> ผมจะเขียนโค้ดเนี่ยให้ ให้หลอดไฟติดตามที่ผมเขียนนะครับก็จะมีนะครับหลอด แอล อี ดี สามดวงนะครับมีสีแดงสีเขียวสีขาวนะครับแล้วก็จะมี R R R ต่อนะครับ R สองร้อยยี่สิบโอห์มนะครับ ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไวๆนะครับผม แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น push button switch นะครับนี่เล็กๆเนี่ย push button switch นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในรายละเอียดนะครับ push button switch ก็จะมี R R R pull up นะครับ pull up หรือ pull down ไม่แน่ใจนะครับ อ่าโอเค นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูที่หน้าจอนะครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการนะครับ นี่นะครับรูปนะครับ ถ้าผมต่อเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะมาทำการ simulate ให้ดูก่อนนะครับ นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดใหม่นะครับผม โอเค ก่อนที่จะมาทำการ simulate เนี่ยผมขอเสียบสายก่อนแล้วกัน เสียบสายก่อนแล้วกันนะครับ ลิ้นพันกันเลย โอเค เดี๋ยวผมขอแยกสายก่อนนะครับ อันนี้ สายตัวนี้ที่จริงต้องเป็นสายสีแดงนะครับ ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยเอาสายสีน้ำเงินแทนนะครับ ตัวนี้สายไฟบวกนะครับ ผมก็จะมาหาไฟบวกห้าโวลต์นะครับ เขียนห้าโวลต์ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ช่องนี้นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับ จึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ไฟบวกห้าโวลต์นะครับ ตรงไหม โอเค ต่อไปก็จะเป็นสายกาวนะครับ สายสีดำนะครับ เนี่ย เสียบลงไป นี่นะครับ จะเขียนบอกนะครับ เห็นไหม กราวนะครับ จี เอ็น ดี นะครับนะ ต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มจากสวิตช์ push button นะครับ สวิตช์ push button เนี่ย เดี๋ยวมาดูโค้ดนะครับ มาดูโค้ดก่อนนะครับ สวิตช์ push button เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ push button pin นะครับเท่ากับขาห้านะครับ ผมก็จะมาเสียบที่ขาห้านะครับ ขาห้าฝั่งดิจิตอลนะครับนี่ เลขห้าอยู่ไหนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ตัวนี้นะครับนี่ เสียบขาห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเสียบขานี้นะครับ นี่เสียบลงไปโอเค คราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ output นะครับ output ก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เริ่มตั้งแต่สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่เดี๋ยว หาดูก่อนนะครับ เอาไหนเป็นสอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สอง ต่อไปนะครับ เสียบขาสามนะครับ เสียบขาสาม ต่อไปก็ขาสี่นะครับ สายนี้นะครับ นี่คือสาย output นะครับ ที่ออกจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อที่จะ ไปเข้าที่ขา แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟลบนั้นรอเสียบรอไว้แล้วนะครับ ไฟลบที่เข้าขาหลอด แอล อี ดี นะครับ จะผ่าน อาร์ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์สามขานี้นะครับ นี่ นะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอนี่ก็ ผมเขียนโค้ดไปเรียบร้อยนะครับ ผมลองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า อันนี้คลิปนี้ผมไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ ผมเองก็เพื่อที่จะได้แต่แต่ละบรรทัดนะครับ จริงๆโค้ดพวกนี้ผมก็ไปดูของเขามานะครับ ผมก็ก๊อปก๊อปเอาในส่วนที่ผมอยากได้นะครับ แล้วก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับก่อนที่จะ ผมจะมาอธิบายก่อนที่จะเอ่อ จะจะทำการ simulate ให้ดูนะครับ จะจำลองให้ดูพูดง่ายๆนะครับ ตอนนี้มันเป็นโปรแกรมจำลองนะครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ เป็นโปรแกรม Tinkercad นะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ Tinkercad นะครับ เข้าไปนะครับ ส่วนนี้ผมดาวน์โหลดมานะครับ ผมดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปที่หน้าจอนะครับ เพราะว่าผมใช้บ่อยนะครับ ใช้หัดเขียนนะครับ ผม ถ้าเรายังไม่มีบอร์ดเรามาหัดเขียนตรงนี้ได้นะครับ มาหัดเขียนมันจะมี อุปกรณ์ให้ฝั่งนี้นะครับ เราลากมาลากมาแล้วก็โยงสายนะครับ ผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ รายละเอียดหลังจากที่ผมเนี่ยทำจนคล่องแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมถือว่าผมรีบนะครับ ผมไม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ผมอยากเล่นตรงนี้คือผมอยาก อยากลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหัดให้เก่งๆนะผมก็จะอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ง่าย ๆขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เรามาลอง simulate กันเลยครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนลืมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นสวิตช์ push button นะครับ สวิตช์หนึ่งตัวนะครับ มีหลอดไฟสามดวงนะครับ หลอด แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีสีแดง สีเขียว สีขาวนะครับทุกคน อ่า อันนี้ simulate นี่เราสามารถซูมเข้าไปใกล้ๆได้นะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับผม อ่า ซูมเข้าไปนะครับ อย่างนี้ <coughs> อ่า โอเค คราวนี้เราก็พร้อมที่จะลองกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ start simulation start simulation นะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับ อ่า ผมจะสั่งงานคือกดครั้งแรกนะครับ หลอด แอล อี ดี จะติดไล่ๆไปนะครับ เริ่มจากสีแดง สีเขียว สีขาวนะครับ จากนั้นก็ติดพร้อมกัน แล้วก็จากนั้นก็กระพริบนะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมกดครั้งที่หนึ่งนะครับ กดปึ้ง หลอดสีแดงติดนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ปึ้ง นะครับ หลอดสีเขียว ครั้งที่สามหลอดสีขาว ครั้งที่สี่ติดหมดเลยนะครับ ครั้งที่ห้าเนี่ยจะกระพริบนะครับ ปิ๊บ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 ประมาณนี้นะครับผมแหมโอเค คราวนี้เราก็จะ ผมก็จะเอาโค้ดเนี่ย เข้าไปใส่ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับ ผมก็จะมาที่โค้ดนี้นะครับ ผมก็จะมาเลือกนะครับ เดี๋ยวกด stop ก่อนอ่า ผมก็จะมา กด Ctrl A นะครับ เลือกนะครับ คุมทั้งหมดนะครับ ต่อไปผมกด Ctrl C นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับมาตอนนี้เราก็พับไปก่อนนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับ ผมแค่อยากจะมาลองเล่นดูแล้วก็มาทำคลิปแค่นั้นเองนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมานะครับแหมลิ้นลิ้นพันกันนะครับ เปิดขึ้นมานะครับปึ้มนะครับ คือที่พูดไว้เนี่ยเพื่อที่อยากให้คลิปมันสั้นที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ผมก็เป็นคนอธิบายที่แบบไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าอยากทำแต่ว่าอธิบายไม่เป็นนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มหน้าต่างใหม่นะครับ ปกติเมื่อเราลงโปรแกรมใหม่นะครับ พอลงโปรแกรมใหม่เนี่ยหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะมาคลิกตรงนี้นะครับ กดตรงไฟล์นี้นะครับ จากนั้นก็ new sketch นะครับผมจะเปิดหน้าใหม่พูดง่ายๆจะทำให้ดู ปิดตัวนี้ไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่เราลงโปรแกรมใหม่เนี่ยโปรแกรมใหม่หมายถึงว่าโปรแกรมเขียน code Arduino เนี่ย Arduino ไอ ดี อี เนี่ยนะครับ เราเปิดมาครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันอยู่ สอง ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องใส่ สอง ฟังก์ชันนี้นะครับ ทุกทุกโปรแกรมนะครับ มันจะมีฟังก์ชัน setup แล้วก็ฟังก์ชัน loop นะครับ อันนี้นะครับผมเท่าที่ผมรู้นะ โอเค จากนั้นผมก็จะลบตรงนี้ไปแล้วผมก็จะวางโค้ดที่ผมก๊อปมาเมื่อกี้นี้นะครับ ผมก็จะกดตัวนี้ก่อนแล้วผมก็ delete นะครับ จากนั้นผม Ctrl V นะครับ เพื่อที่จะวางนะครับ วางโค้ดตรงนี้นะครับ <coughs> อ่า คราวนี้ คราวนี้เนี่ยมันมันมันก็จะตัวเล็กๆนะครับ ดูยากนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ อธิบายแบบคนไม่รู้นะบอกก่อนนะ อธิบายแบบคนที่ไม่ได้เพิ่งหัดเขียนนี่แหละอ่ะ แต่ผมก็จะ มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกไฟล์มาที่ people อะไรเนี่ย preference นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาให้มันตัวหนังสือมันใหญ่หน่อย คือ edit font size นี่นะครับ ผมจะกดตึ้งตึ้งตึ้ง กดเข้าไป ผมจะเอาสักยี่ยี่หก ยี่หกแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ มันจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ อืม ผมก็จะเอาอธิบายเท่าที่ผมรู้แล้วกันเนาะ บรรทัดแรกเนี่ยบรรทัดข้างบนสุดเนี่ย เราก็จะมาประกาศตัวแปรประมาณนี้นะครับ const int นะครับ button pin คือต้องบอกก่อนว่าโค้ดเนี่ยผมก็ไปดูของเขามานะครับ ผมผมอยากได้ส่วนไหนผมก็ก๊อปมาประมาณนั้นนะครับ อยากให้มันทำงานยังไงก็ก๊อปของคนนี้คนนี้มานะครับ มาวิเคราะห์มาอะไรแล้วก็ มาใส่ตามที่เราลองผิดลองถูกพูดง่ายๆนะครับผม โอเค ผมก็ประกาศตัวแปร int นะครับ push button pin นะครับ ขา ห้า ก็คือ input นะครับ ขา ห้า input เรารู้ได้ไงว่าขา ห้า input นะครับ ก็คือ push button pin ก็คือมาดูตรงนี้นะครับ มาดูที่ฟังก์ชัน setup นะครับ push button pin ก็คือตัวนี้นะครับกำหนดเป็น input เนี่ยครับนี่ input นะครับ ส่วน สอง สาม สี่ นี่เป็น output นะครับนี่สอง สาม สี่ ก็คือ แอล อี ดี pin เนี่ยตามชื่อของมันเนี่ย ตามชื่อที่ผมประกาศเนี่ยครับ ประกาศ const int เนี่ยนะครับ โอเคบรรทัดต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ย initial นะครับ on state แล้วก็ push button state นะครับ ก็กำหนดค่าเป็นศูนย์ประมาณนี้นะครับ ก็มาที่ ฟังก์ชัน setup ก็มากำหนด pin mode นะครับ อันนี้คือเขากำหนดเลยว่าเราจะใช้ เราจะ โปรแกรม Arduino เนี่ยเขากำหนดมานะครับ ตัวหนังสือพวกสีเขียวๆแดงๆเนี่ยมันจะต้องพิมพ์ให้ตรงตามที่เขากำหนดมานะครับ อย่างนี้สมมติเอาตอนนี้ผมจะพิมพ์เป็นตัวตัวเล็กได้ไหมอ่ะสมมติใส่ตัวเล็กเนาะ ตัว M เล็ก มันก็ขึ้นแดงเนาะแต่มันอาจจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าเห็นเขากำหนดมาเป็นตัวใหญ่นะผมจะใส่ตัวใหญ่แล้วกันนะโอเค ก็กำหนดขามันว่าให้เป็น output หรือ input แค่นั้นเองนะครับตัวนี้ในส่วนของ setup เนี่ยนะครับพอ setup มันจะทำงานครั้งเดียวนะครับ ส่วนฟังก์ชัน loop มันก็จะทำงานซ้ำๆวนไปวนมานะครับ ผมก็จะเท่าที่ผมรู้ก็เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ button state button state ก็ button state ตัวนี้นะครับ int เนี่ย button state เนี่ยค่าเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเขาก็จะประกาศว่า push button state เท่ากับ digital read นะครับ digital read ก็คือให้มันอ่านค่านั่นเองนะครับ read แปลว่าอ่านนะครับ อ่านจากตรงไหนครับ อ่านจาก push button pin นะครับ push button pin ก็คือนี่ครับขาห้านี่ครับนะครับ คือชื่อของมันก็คือเจ้า button state เนี่ยกำหนดว่ามันตรงกันกับขานี้นะ เป็นขาของขาตัวนี้นะครับ if ก็คือถ้าถ้าถ้า button state เท่ากับ high ก็คือ high หลังจากที่เรากดสวิตช์นะครับ ปกติสภาวะมันจะเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเป็น low นะครับ ถ้ามันเรากดสวิตช์เมื่อไหร่นะครับหน่วงเวลาอีก ห้าสิบ millisec นะครับ button state นี่ก็เขาประกาศอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ if ถ้า push button state เท่ากับ low ก็คือหลังจากเราปล่อยสวิตช์นะครับ มันก็จะเริ่มนับนะครับไอตัว initial เนี่ยเท่ากับ on state เนี่ย คือพูดง่ายว่าสวิตช์ตัวเนี้ยเรากดครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะนับหนึ่งประมาณนี้ หลังจากที่เราปล่อยมือ มันก็จะนับหนึ่งนะครับ เราก็จะมาที่ฟังก์ชัน switch case นะครับ switch case ก็ตรวจสอบตรวจสอบไอ้เจ้า initial เนี่ยนะครับในวงเล็บเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันจะมาตรวจในนี้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับ กดหนึ่งก็มาที่เคสหนึ่งนะครับ เคสหนึ่งก็ให้ทำอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะคร่าวๆนะครับ มันในในในตัวนี้ก็จะเขียนบอกว่าขาขา แอล อี ดี pin เนี่ยกำหนดเป็น high นะครับ อีกสองขาอีกสองหลอดเนี่ยคือเป็น low คือดับสองหลอดติดหลอดเดียวนะครับ มันก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับ สลับไปทีละหลอดนะครับ ผลัดกันไปทีละหลอดนะครับ จากนั้นก็ตอนนี้ก็ติดพร้อมกันนะครับ เป็น high ทั้งสามก็ติดพร้อมกันนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ ให้มันกระพริบทีละหลอดทีละหลอดนะครับหน่วงเวลา หนึ่งร้อย millisec นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเค พอแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะมาทำการดาวน์โหลดนะครับทำการอัปโหลดลงนะครับอัปโหลดลงบอร์ดแล้ว เพื่อที่จะให้ของจริงติดนะครับ นี่นะครับมาดูรูปด้วยนะครับ มาดูที่รูปนะครับ ผมก็จะทำการเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ผมใช้สายยาวนะครับคราวนี้ ผมจะเสียบสายอย่างนี้นะครับ อันนี้คือบอกก่อนนะทำแบบคนหัดทำนะครับ เนี่ยนะครับ เสียบเข้าไป โอเค นี่ครับปลายสาย ยู เอส บี เราก็มาเสียบเข้าที่คอมนะครับ สังเกตไฟติดที่บอร์ดนะครับ โอ้ย สายพันกันนะครับ ผม ดึกแล้วนะครับ ผมเองก็ง่วงนอนนะครับ ผมจะทำให้คลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ จึ้งนะครับ นี่นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ในปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราลงโปรแกรมใหม่นะครับ ลงโปรแกรม Arduino ใหม่นะครับ มันจะขึ้นให้ select นะครับ select board นะครับ ตรงนี้ แต่ที่ผมใช้งานมาแล้ว มันก็มันจำค่าเก่าอยู่นะครับ ผมก็จะบอกตั้งแต่ว่าเราจะกำหนดก่อนนะครับ หลังจากที่เราเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปว่ามันก็ต้องกำหนดนะครับกำหนด พอร์ตคอมแล้วก็กำหนดบอร์ดนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันจะมีให้เลือกอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าสมมติเราเริ่มใหม่แล้วไม่รู้ว่าเราเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปที่ พอร์ตไหนนะครับ พอร์ตที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบสายแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบอร์ดเนี้ยมันจะต้องอลง driver นะครับ แต่ผมลงไปแล้วนะ ผมยังไม่ทำให้ดูนะครับ ก่อนที่มันจะเจอนะ ปกติถ้าเราไม่ลง driver เนี่ยมันจะหาไม่เจอนะครับ มันจะหา อ่าเดี๋ยวเอาง่ายเดี๋ยวผมขอคลิกขวาเข้ามาที่ คลิกขวาที่ My Com นะครับอ่าคลิกใหม่ คลิกขวาที่ My Com มาที่ Property นะครับ มาที่ Property นะครับ ผมมาที่ Device Manager นะครับ อันนี้คือ Windows สิบ นะครับ Windows เจ็ด ก็ได้นะครับ แต่แต่ต้องมาที่ Device Manager นะครับ มาดูที่อุปกรณ์นะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับ มาที่พอร์ตคอมนี้นะครับนี่ คลิกคลิกคลิกลูกศรลงมานะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับบรรทัดที่สามเนี่ยอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับ คอมแปดนะครับ สังเกตสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Serial ตัวนี้เราจะต้องลง driver นะครับมันถึงจะเจอนะครับ สำหรับตอนเราเล่นใหม่ๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาเล่นตัวเนี้ยเราต้องหาหา driver ของมันเอาสมมติว่าเราเสียบสายไปทีแรกจะไม่มี driver นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะแล้วก็ทำการหา driver มาลงนะครับ เอาสังเกตนะครับไอ้ไอ้บรรทัดนี้นะครับเนี่ยผมถอดผมจะถอดสาย ยู เอส บี นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ อืม มันจะเหลือสองบรรทัดเห็นไหมครับ อ่าแล้วผมเสียบเข้าไปใหม่นะครับ อ่าเราก็รู้นะครับมันเป็นคอมแปดแค่นั้นเองนะครับ เราต้องการรู้แค่ว่ามันอยู่คอมไหนนะครับ สายสายสาย ยู เอส บี เนี่ย ปิดไปนะครับ เราก็จะมาดู ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมมาเลือกคอมแปดเลยนะครับ ผมปึ้งนะครับ เลือกคอมแปดจากนั้นบอร์ดบอร์ดของเราเป็นบอร์ดอะไรครับผมผมบอร์ด Uno นะครับ Arduino Uno นะนี่นี่ Uno นะครับ นี่นี่ ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Uno นะครับสำหรับ Uno Uno นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ Arduino Uno นะครับปึ้งนะครับสีเครื่องหมายถูกนะครับ Arduino Uno เนี่ยก็มาติ๊กตัวนี้ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กที่คอมแปดนะครับจากนั้นกดโอเคนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็พร้อมที่จะดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะดาวน์โหลดเนี่ยเราจะมาตรวจสอบ โค้ดก่อนนะครับ ตรวจสอบโค้ดหรือโปรแกรมที่เราเขียนนี่แหละเนี่ย เนี่ยมันตัวใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะดูยากนะครับ ขอหดหดตัวหนังสือลงหน่อยนะครับ มาที่ Preference นะครับ ผมลดลงหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมอาจกลัวทุกคนไม่เห็นโค้ดผมก็เลย ทำให้มันตัวใหญ่นั่นเอง ผมก็เอาประมาณสักสิบหกแล้วกันเนาะ กดโอเคไปนะครับเนี่ยให้มันนี่หน่อยนะครับ ทั้งหมดนี่แหละนี่นี่นี่ทั้งหมดนี่เราจะอัปโหลดลงไปนะครับ อ่า จากนั้นเราประกบเครื่องหมายถูกนะครับ verify นะครับเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ ถ้าโปรแกรมผิดเนี่ยมันจะขึ้น error นั่นเองนะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับปึ้งนะครับดูนะ นะตรงนี้มันจะเขียน done done complete นะครับ done complete นะครับ อ่าแสดงว่าไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ มาสังเกตนะครับ กดตรงนี้นะครับอัปโหลดนะครับเนี่ยลูกศรตรงนี้เขียนอัปโหลดนะครับปึ๊บนะครับ กดเข้าไป อืม กดเข้าไปแล้ว นี่ครับ done uploading นะครับโอเค ตอนนี้โปรแกรมเข้ามาที่บอร์ดแล้วนะครับ มาเรามา test กันนะครับผมอ่า เรามา test กัน ตอนนี้ผมเปิดไฟแฟลชด้วยนะครับ มันจะมองเห็นไหมอ่าเดี๋ยวดู เราจะต้องกด สวิตช์ก่อนนะครับ นี่นี่สวิตช์ button เนี่ยดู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 นี่นี่เล็กๆนี่นี่นี่เป็นสวิตช์นะครับเล็กๆนะครับ ผมมานะผมจะกดให้ดูนะ ดูครับ หนึ่ง ติดแล้วใช่ไหมครับนี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนทำไม นะครับขอปิดไฟก่อนนะ อ่าจะได้มองเห็นไฟสวยๆนะครับเอาใหม่ๆเดี๋ยว reset ใหม่ อ่า reset ใหม่ก่อนนะครับนะ มากดครั้งแรกนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับผม เดี๋ยวก็ปิดตรงนี้ไปก่อนพับไปก่อน อืม มาดูตรงนี้ด้วยนะครับมาดูตรงนี้ด้วย มาดูตรงตัวตัว simulate นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปที่ให้มันกระพริบแล้วกันกดจึ้งจึ้ง ให้มันกระพริบไว้ลอยอย่างนี้นะครับอ่ามาดูคราวนี้เรามาดูของจริงนะครับผม เรามาดูของจริงกันนะครับเอาผมกด เดี๋ยวผมกด สวิตช์ครั้งแรกนะครับดูปึ๊กอ่าไฟแดงติดนะครับอ้าว ยังไม่ได้กดเลยไฟเขียวซะแล้วเดี๋ยวไม่ไม่ กดครั้งแรกนะครับ นี่นะครับไฟแดงกดครั้งที่สองนะครับ ไฟเขียว กดครั้งที่สามไฟขาวไฟไอ้หลอดสีขาวนะครับ กดครั้งที่สี่ติดหมดนะครับ กดครั้งที่ห้ากระพริบนะครับ นี่แม่ก็จะกระพริบนะครับนี่ ยังไงครับ ก็ถือว่าตรงตาม ตรงตามไอ้ เนี่ยตัว simulate นี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ เป็นวิดีโอที่ผมหัดเขียนนั่นเองนะครับแต่ผมก็จะพยายามพัฒนาฝีมือไปเรื่อยนะครับให้เข้าใจนะครับให้เข้าใจตั้งแต่ เริ่มต้นเล็กๆเริ่มต้นตั้งแต่เขียนตัวง่ายๆก่อนนะครับแต่อันนี้ผมรีบนะครับผมอยากเล่นนะครับโอเคขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครับทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ